สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลิซ่า BLACKPINK อายุน้อยมีพันล้านติด1 ใน 10 ศิลปินที่ร่ำรวยที่สุด ขึ้นแทนมหาเศรษฐีระดับโลกอีกคนแล้วสำหรับซุปตาสาวตัวแม่ลิซ่า BLACKPINK เพราะก่อนหน้านี้เธอติด1 ใน 10 ศิลปินที่ร่ำรวยที่สุด และคาดการณ์ปัจจุบันลิซ่ามีรายได้สุทธิอยู่ที่ 25 ล้านเหรียญหรือประมาณ 900 ล้านบาท เมื่อพูดถึงความรวยของลิซ่าก็ไม่ธรรมดา เพราะเธอเป็นเจ้าของบ้านหรูมูลค่ากว่า 7,500 ล้านวอน หรือประมาณ 200 ล้านบาท บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตซองบุกดงกรุงโซลเกาหลีใต้ และยิ่งไปกว่านั้นลิซ่าเป็นผู้ถือบัตรเครดิต The Black Card โดยผู้ถือบัตรนี้จะต้องมีรายได้อย่างต่ำ 526 ล้านบาท มีซุปตาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้ครอบครองบัตรนี้ นอกจากนี้ลิซ่ายังเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเครื่องประดับอย่างแบรนด์บูการี เธอมักจะสวมใส่ทั้งแหวนสร้อยนาฬิกาออกสื่อให้ได้เห็นอยู่เป็นประจำ และจากการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งล่าสุดลิซ่าก็ได้นั่งรถยนต์หรูอย่าง Rolls-Royce Ghost Generation ที่ 2 สีน้ำเงิน ที่ตัวรถมีมูลค่ากว่า 32 ล้านบาทเลยทีเดียว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trust Store Online ขอบคุณครับ